สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are You กันค่ะ เรามาส่องคนรักเก่าว่าคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วเนี่ยเขาสบายดีไหม เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขาอยากจะกลับมาง้อเราบ้างไหม เขาคิดยังไงกับเราส่องเขาส่องเขาส่องเขาประมาณนี้นะจ๊ะคนที่ดูคลิปนี้ได้ก็คือคนที่เลิกกันไปแล้ว หรือมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ จะเลิกก็ไม่ใช่ จะอยู่ก็ไม่ใช่ จะไปก็ไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยทำนองเนี้ยทำนองเนี้ยนะจ๊ะก็เราอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเขานิดหน่อยนะจ๊ะ อาจารย์เปิดไพ่ให้แล้วเมื่อกี้นี้คลิปมันหลุดไปนะคะ อาจารย์เปิดให้ใหม่เมื่อกี้นี้ราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิก เพราะว่าพอดีอาจารย์อัดคลิปอยู่ข้างล่างก็ให้แอดมินข้างบนเขาเป็นคนขึ้นคลิป แล้วเขาฟังผิดนะจ๊ะแก้ไขนิดนึงเป็นพิจิก คนหลังๆก็น่าจะเห็นเป็นพิจิกแล้วล่ะ โอเคไหมมา อาจารย์วางไพ่หมดแล้วนะคะไพ่ของคุณไพ่ของเขา ไพ่ของคุณไพ่ของเขาแล้วเราจะมาดูกันว่าเลิกทำไมเลิกกันล่ะทำไมถึงสองคนรักเก่าก็ต้องเลิกกันแล้วใช่ไหมก็ต้องเลิกกันไปห่างหายกันไปหรือว่ายังคลุมเครือจะเลิกก็ไม่เลิกจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งอะไรอย่างนี้นะไพ่ใบแรกของคุณ ความรู้สึกในความสัมพันธ์เป็น Queen ไม่ใช่ เป็น The Empress ไพ่ของ The Empress เป็นไพ่ที่สดสวยรวยมากไม่โสดก็ได้ บางคนเป็น single mom single dad บางคนมีหน้ามีตาทางสังคม บางคนชีวิตดีๆเอามีตังค์อะ ไพ่ใบนี้ใครถือไพ่ใบนี้มีทรัพย์สินมีมรดกมีที่ดินอะไรเงี้ยตังค์ไม่มีแต่มีที่เยอะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะจ๊ะ เป็นคนค่อนข้างมีฐานะที่ดีทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานะหน้าที่ของคุณอาจจะมองถึงคนที่มีความพร้อมทุกอย่างพร้อมสรรพแต่ว่าเงินจับจ่ายใช้สอยมันอาจจะมีไม่มากแต่เรามีสมบัติไงสมบัติลักษณะของคนที่ถือไพ่ใบนี้อยู่กับครอบครัว บางคนอยู่กับครอบครัว ครอบครัวเป็นครอบครัวเชิงอุปถัมภ์ค้ำชู เป็นไพ่ที่รักพี่รักน้องรักพ่อรักแม่รักครอบครัว แล้วก็บางทีคุณก็อาจจะดูมีดีเกินไปเกินกว่าที่จะยอม งอหรือยอมกับใครอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ก็ฉันก็มีดีอ่ะเพราะฉะนั้นฉันก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปอาศัยพึ่งพาคนอื่น ลักษณะของแบบนั้นหรือไพ่ใบนี้ไม่กล้ามีคนมาจีบนะ เพราะว่าดูแล้วดูดี ดูมีสง่าดูราศีดูมีบารมี มีความเขาเรียกว่าคนเข้ามาเนี่ย ถ้าไม่กล้าจริงก็ไม่กล้าเข้ามาหรอก <laughs> กลัวกลัวนะจ๊ะมีความกลัว มีความน่าเกรงขามน่าเกรงใจอะไรอย่างนี้ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจารย์มองเห็นถึงความสัมพันธ์ที่เป็น third ไหม รักซ้อนมากันเพราะแรงกรรมแรงบุญมาแต่ชาติอดีตเลยนะ เพราะว่า Wheel of Fortune มาประกบกับ The Devil แบบเนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ก็ไม่ได้มีความสุข ไปก็ไม่ได้มีความสุข อยู่ตรงไหนหัวใจก็ไม่ได้มีความสุข มันมีความเชื่อมต่อในจิตวิญญาณ ลืมกันไม่ลง ลืมกันไม่ได้ อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้มีความสุข ไม่มีก็ไม่ได้มีความเขาเรียกว่าจะรักก็ไม่รัก จะทิ้งก็ไม่ทิ้ง มันไปได้ยากเต็มทนกับความสัมพันธ์ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น The Hangman แบบนี้มาเนิ่นนาน จริง ๆ คุณรู้ทุกอย่าง รู้ทุกเรื่องในความสัมพันธ์ คิดได้รู้ได้แต่ทำไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างทำให้คุณต้องเสียใจ เสียใจ เสียดาย บางคนเสียดายเวลาจ้าหนูเสียดายเวลามาก ที่หนูอยู่กับใครคนหนึ่งมานานแสนนาน เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเลย เขาไม่รักเราเลย เขาไม่เลือกเราเลย เราไปเป็นตอนแรกเราเป็นหนึ่งอยู่ดีๆ เรากลายเป็นสองใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีแรงผูกพัน มีแรงกรรม แรงกรรม แรงบุญที่ผูกพันกันมาหนักหนามาก บางคนเลิกกันไปแล้วก็กลับมา วนไปวนกลับวนกลับวนไปกันอยู่แบบนี้นะจ๊ะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วไม่สุขเลย ไม่มีความสุขใจต่อให้เราจะทำหรือไม่ทำอะไรก็ไม่ได้มีความสุข บอกเลยมันก็ไม่ได้มีความสุข ใครบางคนมีเจ้าของตัวจริงอยู่แล้วหรือเปล่า รักที่เป็นเติร์ดไหม มันมีความเสียใจ บอกตรงๆเลยว่าคุณเสียใจมาก แล้วก็ ในขณะที่เวลา หนึ่งที่คุณคิดว่ามันถึงจุดสิ้นสุดแล้ว มันมีเส้นบางๆที่ขวางอยู่ สิ้นสุดความอดทน สิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดต่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง มันทำให้ทุกอย่างพังถล่มทลาย หรือไอ้การพังถล่มทลายเนี่ย มันอาจจะมาจากความรัก ที่ไม่ได้มีพื้นฐานที่ความรักจริงๆ รักมันเริ่มถดลดน้อย ถอยลงไปแล้วหรือเปล่า มันค่อยๆหายไปหรือเปล่าความรักครั้งนี้แต่มันผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณกันนะ นั่นแหละ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นคนเก่าๆนั่นแหละ อยู่กันมานานแสนนาน อาจจะเคยเป็นคู่กันมาก่อน อาจจะเคยมีคอมมิตเมนต์เป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ได้ ไปแล้วก็กลับมาค่ะ อาการของคนไปแล้วก็กลับมาในความสัมไปไปกลับกลับไหม มันเหมือนไพ่ของ The World เนี่ยมันเป็นการวนลูปค่ะ ชีวิตมีขึ้นมีลง มีรักมีพลัดพรากจากกัน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการย้อนกลับของสถานการณ์ก็ได้ การย้อนกลับถึงสิ่งเดิมๆก็ได้ การย้อนกลับความรู้สึกเดิมๆ การกลับมาของคนเก่า กลับมาทำไม กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว <laughs> กลับมาทำให้เราเสียใจไหม คนคนนี้เขาอาจจะอยากกักคุณไว้ค่ะไพ่ของการเก็บกอดไพ่ของการกักหรือถ้าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือทำให้คุณพูดอะไรออกไปแล้วแล้วทำให้คุณไม่โอเคตรงจุดนี้เขาก็อาจจะไม่พูดเขาก็อาจจะดูนิ่งๆแต่เขาไม่ทำอะไรเขาจะกักเราไว้นะมองดูเขาจะกัก คนคนนี้เป็นคนบ้างานอยู่นะเป็นคนชอบทำงานบ้างานเอาตัวเองเป็นหลักค่ะเอาชีวิตตัวเองเป็นหลัก ถามว่าในความสัมพันธ์แล้วทำไมเลิกกันล่ะไหนดูซิ ทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมถึงมี The Tower มาแบบนี้ทำไมเลิกกันล่ะ เลิกแบบคาราคาซังด้วยนะทำไมถึงเลิกกันเหรอ ทำไมถึงเลิกกัน Justice ค่ะ The Sun โอเค โอเค ทำไมถึงเลิกกันมันมีความใครคนหนึ่งในที่นี้มันมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ มันไม่เชื่อใจมันมีการแทงข้างหลังมีการทำอะไรลับหลังกันเราไม่เชื่อในคำพูดเขาอีกแล้วเขาอาจจะไม่เชื่อในคำพูดของเราอีกแล้วก็ได้นะมันเป็นความรู้สึกว่ารักเนี้ยฉันมีเธอฉันมีความสุขถ้าฉันไม่มีเธอฉันก็ทุกข์แหละแต่ว่ามันไม่ได้ความเป็นธรรมความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นั้นเลยต่อให้ฉันเปิดไปว่าฉันจริงใจต่อให้ฉันเปิดความในใจออกไปว่าฉันต้องการเธอรักแค่มากแค่ไหนต้องการเธอมากแค่ไหนอยากได้อะไรจากเธอเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ทำก็ได้ เขาอาจจะ ไม่พูดความจริงไม่พูดตรงๆพูดไม่จริงพูดปดพูดไม่หมดก็คือโกหกถูกปะก็อาจจะยังทำอะไรลับหลังหรือพูดอย่างทำอย่างก็คือการพูดปดซึ่งพูดปดเพื่ออะไรล่ะไม่รักแล้วมากักทำไมอยากให้เราอยู่ตรงนี้ค่ะอยากให้เราอยู่ตรงนี้เขาอยู่กับคุณเขาอาจจะมีความสุขกับการที่คุณเติมเต็มถามคุณไหมว่าคุณสุขไหมอ่ะถามฉันไหมว่าฉันอยู่ตรงนี้ฉันเป็นยังไงอ่ะนั่นแหละถามว่าเลิกกันเพราะอะไรเพราะความไม่เท่าเทียม เพราะเรารู้สึกว่าเราทำอะไรไปมากแค่ไหนก็ตาม เราก็ไม่ได้ความจริงใจนั้นกลับมาเราไม่เชื่อถือเราไม่เชื่อมั่นเราไม่ได้ความสุขกับการที่เราร้องขออะไรไปเราก็ไม่ได้อะไรเลย เขาก็จะมีเหตุผลสารพัดสารเพชักแม่น้ำทั้ง5ชักแม่น้ำทั้ง10เข้ามาทำให้เรารู้สึกถึง เราจะอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะ เราจะอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรในเมื่อเราไม่ได้มีความสุขกับตรงนี้อีกแล้ว ถามว่าอยากเลิกไหมไม่ได้อยากเลิก อยากเลิกไหมไม่ได้อยากเลิกไม่ได้อยากไปยังอยากมีเขาอยู่แต่เราไม่มีความสุขเลย อารมณ์นี้นี่คือการเลิกกันของคุณแต่เลิกก็ไม่ได้เลิกขาดด้วยนะมันเป็นการไปไปกลับๆนะเลิกขาดไหมล่ะใจเรานี่แหละที่มันไม่นิ่งใจเราก็ยังรอคอยยังวาดหวังยังคงประคับประคองแต่วันหนึ่งที่มันมีจุดสิ้นสุดมันมี The Tower ที่เป็นจุดสิ้นสุดของสายใยบางๆแต่มันจะสิ้นสุดแล้วจริงหรือเปล่าอาจารย์ว่ามันก็ไม่น่าจะจริงหรอกเพราะว่า เขาเรียกว่ารักรักเลิกเลิกถ้าคนที่ยังถือไพ่ใบคุณยังอยู่ในอาการของความเสียถ้าคุณไม่แคร์คุณจะไม่เสียใจคุณยังอยู่ในอาการเสียใจเสียความรู้สึกถ้าคุณเลิกกับใครสักคนแล้ว มันเลิกได้เด็ดขาดนะเราต้องหมายถึงเราที่จะต้องไม่ได้รู้สึกอะไรอีกแล้วไม่ได้รักไม่ได้แคร์ไม่ได้สงสารไม่ได้มีเขาอยู่ในใจแต่คุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยคุณเลิกเพราะว่าแค่คุณไม่ได้ อะไรที่ชัดเจนไม่ได้การตอบสนองไม่ได้อะไรเลยกับความสัมพันธ์นี้ตั้งหากคุณก็ไม่ได้อยากเลิก ใช่ไหม ตอบใต้เม้นด้วยนะจ๊ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคน The Devil ค่ะราศีมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุมนะจ๊ะ ไปกลับกันหลายครั้งหลายรอบนี่รอบที่เท่าไหร่แล้วคะรอบที่108หรือเปล่าตอบอาจารย์ใต้เม้นด้วย เราไปส่องคนรักเก่า How are you กันไปส่องชีวิตเขากัน ชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง เขาสบายดีไหมเขามีคนใหม่หรือไม่ใช่คนใหม่เขาอยู่กับคนเก่าหรือเขาอยู่กับครอบครัวก็ได้ไพ่เป็น vice versa ได้ในขณะที่อ่านนะคะโอเคไหมมาดูซิ เขาชีวิตเขาเป็นยังไงตอนนี้ ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะเขารอคอยค่ะช่วงนี้เขามีการพบปะพูดคุยสังสรรค์ออกงานบ่อยๆคนคนนี้ใช้สมองมากกว่าใช้ใจนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง King of Swords เนี่ยพวกที่ฝ่าฟันปัญหาโอ้งานเขาเยอะงานเขายุ่งเขาไม่มีเวลาแต่เขาก็รักนะ เขาบอกว่าเขายุ่ง งานเขาเยอะเขาไม่ได้มีเวลามาก ความรู้สึกตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาขยันทำงานค่ะเขามีการเดินทางด้วยมีการเดินทางไปทำงานที่ไหนสักแห่งไม่รู้ล่ะทำงานงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขค่ะ เขาก็ไปทำหน้าที่ของเขา เขาคิดว่าในสิ่งที่เขาต้องทำมันต้องอยู่ในความเขาต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่อยู่ในความพื้นฐานที่จับต้องได้เช่นทำไมทำงานจะเอาเงินที่ไหนใช้ทำไมทำงานชีวิตจะเป็นยังไงเขาอยู่บนพื้นฐานของสิ่งเหล่านั้นส่วนตัวของเขาใจของเขาเนี่ยเขาดูถึงความถูกต้องความเหมาะสมเขาเป็นคนคิดเยอะนะเป็นคนคิดเยอะดูนิ่งๆดูใจร้ายดูตรงไปตรงมาบางทีก็เงียบแต่บางทีก็อารมณ์ร้ายเหมือนกันนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ เขาตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณไหมณตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณบ้างไหมคะ The Star The Devil คิดถึงสิ The Devil ยังมาอยู่ตรงนี้อยู่ทำไมจะไม่คิดถึงล่ะคิดถึงค่ะอยากกลับมาหาอยากนำความรักมาให้อยากเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง คุณอาจจะดีลกับราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะแล้วก็ The Star ราศีกุม เขาอยากกลับมานะแต่ในความรู้สึกของเขาการอยากกลับมาเขากำลังคิดหลายๆอย่างเพราะว่าเรามีความขัดแย้งและเรามีความเห็นที่ไม่ตรงกันแต่ความรักยังอยู่ตรงนี้แต่การกลับมาของเขาเขาไม่สามารถจะให้ใครยืนหนึ่งได้ ความรักยืนหนึ่งไม่ได้ค่ะ คือคนคนนี้เป็นนักเจรจาที่ดีนะบางคนเป็นนักขายนักเดินทางนักเจรจาเอาใจเก่งละมุน อบอุ่นนะอยู่ใกล้แล้วอุ่นจนร้อนอ่ะอุ่นจนร้อนเลยทีเดียวเชียวประมาณนี้นะคะ เขาคิดถึงเขาอยากกลับมาแต่การกลับมาของเขาเขาอาจจะไม่ได้ง้อโดยโชงชางโชงชางจะอะไรอย่างนี้มากเขาอาจจะง้อโดยที่แบบ ถามเรื่องนู้นมือมาแบบมีฟอร์มอะมาแบบมีเหลี่ยมเหลี่ยมมาแบบทำหน้ามึน ไม่ได้อาจจะมาแบบว่าเราไม่ได้คิดว่าเรามีปัญหาอะไรกันทักมาอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นเขาอยากกลับมาเขาคิดถึงคุณค่ะ คุณกับเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กันได้ไหมคะ ยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กันได้ไหม ยากนะ รักครั้งนี้มาบอกว่าศีลธรรมค่ะคุณอาจ จะผิดศีลก็ได้นะมันเหมือนกับไม่ถูกที่ถูกทางไม่ถูกต้องและความคิดที่สวนทางและมีคนในความสัมพันธ์ถามว่าจะเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมยากนะมันเหมือนการที่เขามีความคิดอย่างหนึ่งตัวคุณเองมีความคิดอย่างหนึ่งความคิดของคุณกับความคิดของเขาเราเป็นความคิดที่สวนทางกันแล้วก็ยากที่จะเดินไปปัญหาเยอะอุปสรรคเยอะและมีคนกั้นกลางเมียเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ผัวเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้รักนี้มันมีอะไรกั้นกลางอุปสรรคและปัญหามีมากสุดท้ายท้ายสุดจะเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมมันมีความรักอะความรักมันอยู่ตรงนี้ แต่ความรักมันไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของชีวิตนะหมายถึงเรามีความรักต่อกันแต่เราก็ไม่ได้อยู่รวมเรียงเคียงหมอนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ความรักมันไม่ได้หายไปหรอกค่ะ อ่ะเขาคิดเขามองคุณเป็นคนยังไงคะเขามองคุณเป็นคนยังไง คุณใจร้อนค่ะยอมหักไม่ยอมงอนะคุณขี้หึงขี้หวง คุณต้องการอะไรแล้วคุณไม่ได้คุณตัดเขาฉับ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  เขามองคุณว่าคุณกับเขาอ่ะมันมีอะไรต่อมีอะไรที่เคยมีความสุขและความทุกข์ เคยมีสิ่งเหล่านี้เคยมีความผูกพันกันมายืดยาวนานสายสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ขาดหายไปไหน เขารู้สึกถึงความรักความผูกพันที่มีอยู่ค่ะ เขามองคุณเป็นคนยังไงเขามองคุณว่าเขาก็รู้แหละว่าคุณก็ค่อนข้างทุกข์กายทุกข์ใจแหละแต่ว่า เขาอยากให้ถ้ารักกันจริงเขาก็อยากให้คุณอดทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ได้ไหมเพราะเขามีเหตุและผลที่เขาไม่สามารถทำอะไรก็ตามที่คุณเรียกร้องที่คุณปรารถนาได้ทั้งหมดเขาทำได้ บ้าง แต่ไม่ทั้งหมดทำได้เท่าที่ทำให้ค่ะ หรือบางทีก็ ทำได้แต่ก็ไม่ทำ เขาเป็นคนแบบไหนกันเนี่ยคนนี้เขาเป็นคนแบบไหนหรอไหนดูสิ เขาเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนแบบไหนแท้จริงเนื้อแท้ของแล้วโอ้แม่เจ้าคุณอาจจะเดียวกับพฤศจิกค่ะ ธนูค่ะเขาเป็นคนแบบไหนเหรอ The Fool รักสนุกไม่ผูกพันคนคนนี้มีจุดยืนในตัวเองสูง The Fool เป็นลักษณะ The Fool Temperance เป็นลักษณะของคนรักอิสระมากๆเขาเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองรักอิสระในการที่เขาจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเขาไม่ชอบให้ใครมาควบคุม control สั่งนู่นสั่งนั่นสั่งนี่อยู่ตรงไหนมีความสุขอยู่อยู่ตรงไหนไม่มีความสุขไม่อยู่และบางครั้งออกแนวของคนที่แบบ ฉันทำอะไรก็ตามฉันก็ไม่ได้คิดถึงใจคนอื่นว่าการกระทำของฉันจะทำให้คนอื่นเสียใจไหม โดยที่ไม่ได้คิดถึงใครคิดถึงตัวเองเป็นหลัก เขาไม่ได้มองว่าการทำแบบเนี้ยเขาทำให้คุณเสียใจเขาไม่ได้มองเขามองว่าก็ฉันทำได้แบบเนี้ย ฉันทำได้แบบเนี้ยฉันเป็นของฉันแบบเนี้ยนี่คือตัวตนของฉันฉันทำได้ โดยที่ฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำด้วยความสมัครใจแต่ถ้าฉันไม่อยากทำอะไร ฉันก็ไม่ทำ อารมณ์นี้เลยนี่คือตัวตนของเขาค่ะ อ่ะ อีกหนึ่งคำถามถ้าฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ กลับมาเถอะ กลับมาคุยกัน ใช่ เขารู้จริงๆอะนะเขารู้แหละว่าคุณก็ไม่ได้มีความสุขหรอกเขารู้ว่าความสัมพันธ์ของเราค่อนข้างมีปัญหาและอึดอัดแล้วน่าเบื่อแล้วน่าเสียใจด้วยแหละแต่เขาอยากให้คุณตระหนักดีๆคิดดีๆว่าในความรับผิดชอบอยากให้คุณเข้าใจ เรียกว่าเขาอยากให้คุณเข้าใจเขาอยากให้คุณกลับมาเป็น Four of Wands นะครอบครัวอยากให้มาแต่งงานอยากให้มาอยู่กิน กินลับๆนะไม่ได้กินเปิดเผยอยากให้มาอยู่กินอยากให้อยู่กันไปแบบนี้อยากให้อยู่เคียงข้างกันแบบนี้ไปนานๆ ไปแบบเป็นคู่ขนานแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาทำเขาคิดว่าเขาทำถูกทุกอย่างแล้วสำหรับตัวเขา เขาทำได้สำหรับตัวเขาทำได้ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเข้าใจไหม อ่ะขอไปแนะนำให้กับ คนรักเก่าของคุณหน่อยอ่ะจะแนะนำให้คุณว่าไงไฟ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 ไพ่เป็น vice versa ได้ขณะที่อ่านนะคะไม่เป็นความรู้สึกของคุณก็เป็นความรู้สึกของเขานะจ๊ะ ไพ่แนะนำบอกอะไรกับคุณไพ่แนะนำบอกว่า The Lover ค่ะ The Lover คุณก็รู้นี่ ว่าในความสัมพันธ์นี้ใครคาทะเบียนสมรสอยู่ไหมกลับไม่ได้ไปไม่ถึงและคุณต่อให้คุณทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจหรือคุณจะพยายามยังไงกับความสัมพันธ์นี้ คุณก็ไม่ได้ครอบครองความสัมพันธ์นี้หรอกค่ะ มันเป็นรักที่แค่เป็น third แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากมีเขาไว้ไปตลอดได้ ไปแบบเขาไม่ได้เลือกเราไปแบบเข้าอกเข้าใจไปแบบ ไปแบบว่าสุขบ้างทุกข์บ้าง ไปแบบว่าคุณคิดว่าคุณไม่ได้ความเป็นธรรม คุณไม่มีความสุขถ้าคุณอยากไปไปได้แต่ความสุขนั้นจะไม่บังเกิด จะทุกข์ถ้าคุณบอกว่าการไม่มีเขาคนนั้นคุณเสียใจมากคุณทุกข์มาก คุณมีเขาคุณทุกข์มากกว่า มีความสุขหรือเปล่า ลองวัดดูว่าคุณมีเขาเนี่ย เขาอยู่กับเขามีความสุขแค่20ทุกข์80อย่างเงี้ย คุณเลือกที่จะเลือกมีความสุขหรือเลือกที่จะมีความทุกข์ได้ไฟเมษสิงห์ธนู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ